ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเชื้อ H. pylori นะครับซึ่งถ้าเรากำจัดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ได้นะครับจะทำให้โอกาสการรักษาโรคกระเพาะอาหารเนี่ยมีความสำเร็จสูงนะครับแล้วก็โอกาสที่จะกลับเป็นซ้ำเนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับนอกจากนี้เนี่ยแบคทีเรียในกระเพาะอาหารที่ชื่อว่า H. pylori เนี่ย ยังเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารด้วยนะครับงั้นถ้าเกิดเราสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้ได้เนี่ยนอกจากจะช่วยรักษาโรคแผลในกระเพาะอาหารให้หายขาดได้แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือยังสามารถป้องกันไม่ให้คนไข้เป็นโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารได้ด้วยครับจริงๆเชื้อ H. pylori เนี่ยพบในคนทุกกลุ่มอายุนะครับแต่ว่าในคนที่ยิ่งอายุมากขึ้นก็จะพบเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้เพิ่มขึ้นนะครับโดยภาพรวมเนี่ยพบว่าเชื้อ H. pylori ในประเทศไทยนะครับพบประมาณ 30% หรือ 1 ใน 3 นะครับ ในบ้านเราเนี่ยมีประชากรประมาณสัก 65 ล้านคนนะครับนั้นประมาณได้ว่าในบ้านเราเนี่ยน่าจะมีคนที่ติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 20 ล้านคนครับเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้เนี่ยการรักษาที่สำคัญคือการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับอาจจะฟังแล้วรู้สึกแปลกนิดนึงว่าการรักษาโรคกระเพาะอาหารทำไมต้องใช้การฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับแต่ความรู้สมัยใหม่เนี่ยนะครับได้ และงานวิจัยนะครับได้ตอบชัดเจนแล้วว่าถ้าเรากำจัดเชื้อแบคทีเรียนะครับโอกาสจะเกิดโรคแผลในกระเพาะจะลดลงซึ่งการกำจัดที่สำคัญคือการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับซึ่งสูตรยาปฏิชีวนะที่เราใช้เนี่ยต้องใช้ยาลดกรด1ชนิดร่วมกับยา ฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะเนี่ย2ชนิดนะครับซึ่งผลการรักษาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80-90% ครับหลายคนไม่ทราบว่าเราติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราต้องพบแพทย์เนี่ยนะครับเราอาจจะมีอาการที่สำคัญซึ่งเราควรจะรู้ไว้เช่นอะไรบ้างเช่นเรามีอาการปวดท้องเรื้อรังมานานนะเกิน 3-4 เดือนนะครับอายุเกิน 40-50 ปีนะครับมีอาการเตือนหลายอย่างเช่นมีเบื่ออาหารมีน้ำหนักลดนะครับมีอาเจียนเป็นเลือดหรือบางครั้งอาจจะมีเรื่องของถ่ายดำนะครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่คิดว่าเราไม่ควรจะปล่อยโรคกระเพาะอาหารไว้ควรจะรีบพบแพทย์เพื่อทำการหาสาเหตุแล้วก็ทำการตรวจพิสูจน์ว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้ด้วยหรือเปล่าครับการรักษาแผลในกระเพาะอาหารนะครับยังต้องใช้ วิธีหลักๆอยู่ 2-3 วิธีนะครับอันแรกเนี่ยที่สำคัญเลยคือต้องกำจัดเชื้อแบคทีเรียให้ได้ถ้าพบว่ามีแบคทีเรียเป็นสาเหตุของการเกิดโรคแผลในกระเพาะนะครับ อันที่2ที่ไม่ควรละเลยก็คือต้องดูแลรักษาสุขภาพที่ดีนะครับเช่นหลีกเลี่ยงการกินอาหารรสจัดนะครับการกินอาหารให้ตรงเวลานะครับการ หลีกเลี่ยง พวกน้ำชากาแฟนะครับรวมทั้งอาหารที่อาจจะระคายเคืองในกระเพาะได้นะครับเช่น รสเปรี้ยวจัดเป็นต้นนะครับและสุดท้ายคือการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายนี่ก็ช่วยทำให้การทำงานของร่างกายโดยรวมดูดีขึ้นครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ดีๆนะคะที่เรานำมาฝากกันหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระความรู้เนาะจากบทสัมภาษณ์นี้นะคะเอาละค่ะช่วงหน้าเป็นใช่
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ช่วงหน้า special ดารา
แน่นอน
รอคุณอยู่ต้องรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
อ่า
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
B1 จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ B1 และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ B1 เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
ที่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เลยค่ะ B1 เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็B1เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนซื้อ B1 1 กล่อง ปกติราคา 1,450 บาท ลดทันที เหลือ 900 บาท ซื้อ B1 3 กล่อง ปกติราคา 4,350 บาท ลดทันที เหลือ 2,500 บาท ซื้อ B1 5 กล่อง ปกติราคา 7,250 บาท ลดทันที เหลือ 3,600 บาท สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183 โทรเดี๋ยวนี้แค่ 40 สายแรกเท่านั้น
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง special ดารา
ค่ะ
แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยต้องมีธุรกิจของดารามาฝากกันอีกเช่นเคยเป็นประจำของทุกวัน
ใช่แล้วอืม
เนาะก็เรียกได้ว่าหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปสาวสวยบ้างหนุ่มหล่อบ้าง
ค่ะ เป็นธุรกิจแบบว่าบางทีเป็นธุรกิจอาหารร้านอาหารหรือว่าจะเป็นธุรกิจเสื้อผ้า
อืม ก็สรรหาธุรกิจใหม่ๆกันไป
เครื่องประดับอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าก็ยังไม่เคยมีใครทำนะ
แล้วก็เป็นธุรกิจของสาวสวยด้วย
ใช่จะเชิงว่า
สาวฮอต
handmade ก็ไม่ใช่เอ๊ะยังไงแต่เป็น
อืม นะ
เหมือนเขาเป็น fashionista อยู่แล้ว
อืม
ประจำวงการบันเทิงไทยเรานั่นแหละเรียกได้ว่าอยู่ชั้นนำและชั้นแนวหน้าเลย
ใช่ คือแต่งตัวคือต้องอลัง
ต้องนางนะ
ถ้าไม่อลังไม่ใช่นางนะอืม
ใช่ อลังการขนาดไหนนะคะสำหรับ
นั่นก็คือใครคะ
คุณชมพู่อารยาเอฮาเกตนั่นเอง่
นี
ใครก็
สาวสวยคนนี้แบบงานเยอะล้นมือมากๆเลย
ใช
แล้วยัง่หันมาทำธุรกิจอีกโอ้โห
ค่ะ
เรียกได้ว่าเงินล้นกระเป๋าจริงๆอืม
สวยด้วยแต่งตัวเก่งด้วยนะคะเรียกได้ว่าเนาะอิจฉาคนที่เป็นแฟนเขาจริงๆเลย
ใช่ไหมเออ
เออเนาะ
สาวสวยสวยรวยเก่ง
อืม
พร้อมทุกอย่างอ่ะเออ
ค่ะนี่ก็สวยรวยแล้วก็เก่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น ฮะ
วงเล็บรวยมากด้วยใช่ไหมเลี้ยงหน่อยดิ
รวยมาก <laughs> อ๋อ
<laughs> ได้ข่าวว่า
ที่พูดอย่างนี้จะให้เลี้ยงข้าวมื้อเที่ยง
เออได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอ
ทำไม
ฮอตเรื่องงานปะเอ้ยเรื่องเรียนสิใช่ไหมช่วงนี้เปิดเทอมแล้วเออลืมไปว่านางเปิดเทอมแล้วเบอร์
ไม่ได้ทำงานเลย <laughs> กัดไม่ได้นะจ๊ะน้องแนทเบลอเองนะจ๊ะวันนี้
เออ นะแต่อย่างชมคุณชมพู่อารยาใช่ไหมที่ล่าสุดเขาก็ได้ไปเป็น
<laughs> ได้ไปเมืองคานโอ
เราก็เพิ่ง้ไปมาแขวนแขวนอยู่นานมากยังไม่ลงสักที
คานไหน คานข้างบนนี้
คานจะหักแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยอย่ารีบคุณชมเขายังไม่ไปเลย
เออ อืม
เมืองนั้นนะแต่ไปเมืองคานที่สวยๆไปแล้ว
ไม่เป็นไร อ๋อเขาต้องเติมด้วยเมืองคานส์อย่างงี้เมืองเติม S ด้วยเออ
<laughs> จะเป็นคานอีกคานหนึ่งใช่ไหม
เออเป็นคานอีกคานหนึ่งเดี๋ยวเป็นเมืองคลาน
<laughs> เออแต่รูปสวยมากได้เห็นกันไปแล้วเนาะในทีวี
อืม แต่ว่าเขาก็ถ่ายโพสต์นะเขาก็บิดบิดบิดอยู่นะเออ
คือมันกล้องมันเยอะมากอะคือแบบนางบอกว่ากล้องไหนที่แบบหันมาคือจิกทุกกล้องอะคือพยายามยิ้มทุกทุกวินาทีอะเออ่จะได้รูปที่ออกมาสวยทุกกล้องไงเออ
อืม ใช ค่ะ เป๊ะนะ
เป๊ะมากอืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวในธุรกิจ
อืม
ของเขาแล้วนะคะเรียกได้ว่า
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยจะจดจำเธอได้ในที่เขามากับตุ๊กตาบลายจำได้ไหมเขาก็จะเป็นคนเหมือนเขาชอบเป็นการส่วนตัวแล้วเขาก็จะนำตุ๊กตาบลายเนี่ยนำเข้ามาทำธุรกิจด้วยนะแต่ตอนนี้เนี่ยได้แบรนด์น้องใหม่ไอเดียเก๋กูดด้วยนะ
อืมใช่ ค่ะ
ที่เกิดจากความชอบส่วนตัวแล้วก็เป็นความคิดของเพื่อน ของคุณพลอยชวะ
อืม
ที่เขาเป็นหุ้นส่วนกันนั่นแหละนะคะเอาเป็น
ค่ะ
fashionista เหมือนกันภายใต้ชื่อแบรนด์มินเกิลนะคะเป็นแบรนด์กระเป๋าเครื่องสำอางนั่นเองกำลังอยากได้อยู่หรือเปล่าช่วงนี้เครื่องสำอางเยอะนะคะไม่ใช่อะไรนะคือไอ้ที่ใช้ได้อยู่มีอยู่ไม่กี่อันเหลือที่เหลือยังไม่กล้าทิ้งไงเพราะว่าแพ็กเกจมันสวยเป็นใช่ไหมเออเป็นเหมือนกันหมดอะยังเหลือนี่เหลือนิดนิดหน่อยๆก็เดี๋ยวเอาควักควักควักเอาก็ได้
อืม นะ แต่ไอ้ที่ใช้ไม่ได้แล้วเอออยู่ในกระเป๋า ผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้เพราะว่า ซื้อมาแล้วแบบอันไหน แพ็กเกจสวยยิ่งซื้อเออใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็เอา
แหมมันไม่ใช่ละชิ้นละ ชิ้นไม่ใช่200 300นะคะคุณ
เออ
บางทีก็เป็นพันอยู่นะ
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าประเดิมนะคะคอลเลกชันแรกเนี่ยเอาใจสาวๆโดยเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะเนี่ยชื่อแบรนด์ว่ามิงเกิลคือก่อนหน้านี้เขามีแบบเหมือนมีโปรเจกต์ว่าอยากจะทำธุรกิจ
อืม
คิดเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะแต่พอโชคดีที่มามีเจอเพื่อนก็คือคุณพลอยนั่นแหละเขาเก่งในเรื่องการดีไซน์เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์เขาทำแบรนด์เสื้อผ้าของเขาอยู่แล้วไง
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้คุณชมพู่แบบโปรโมทอะไรให้ด้วย
ค่ะ
นะทีนี้ก็คือเหมือนเขาสามารถเหมือนเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอะเหมือนไอเดียเขามันตรงกัน
อืม ค่ะ
โคกันได้นะคะทีนี้สำหรับแบรนด์มิงเกิลเนี่ยก็คือเหมือนคุณชมพู่เขาบอกว่าอยากจะลองตลาดธุรกิจไปก่อน เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้มันจะโอเคหรือเปล่าจะตีตลาดได้ไหม
อืม อืม
นะแต่ในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเหมือนถ้าสมมติว่า ขายกระเป๋าเครื่องสำอางตัวเนี้ยถ้าผมขายหมดขายจำนวนได้ดีขึ้นเขาก็จะขยายกิจการให้ใหญ่โตก็จะเพิ่มเม็ดเงินเข้าไปอีก
อืม
แต่น่าสนใจนะคะสำหรับลวดลายที่ปรากฏอยู่บนกระเป๋าเนี่ยคือก็เหมือนไม่ต้องไป
ค่ะ
เหมือนจ้างใครดีไซน์อ่ะคือคุณชมพู่เขาก็มีหัวคิดในเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมเขาก็จะดีไซน์ด้วยตัวเองเลยนะ
อืม
ทีนี้เขาก็บอกว่าเป็นดีไซน์เนี่ยรู้ไหมเป็นรูปอะไร
ค่ะรูปอะไร
เป็นรูปหงส์
อือหือนะ
ลองคิดดูดิแบรนด์กระเป๋าเครื่องสำอางปกติแล้วก็จะใช้เป็นสีอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ดูแบบอลังมากเลยอะนะ
อันนี้เขาก็ทำเป็นรูปหงส์เป็นรูปแบบเป็นสีน้ำเงินไปเลยนะถ้าใครเห็นในถ้าเกิดว่าขึ้นรูปได้นะถ้าเห็นเนี่ยจะสวยมากเลยทีเดียวนะคะ
อืม นะ
ทีนี้เขาบอกว่าส่วนพรีเซนเตอร์งานเนี่ยก็ไม่ต้องหันไปไหนไกลเลยคุณชมพู่นั่นแหละเป็นพรีเซนเตอร์เองเลย
ก็ พรีเซนเตอร์ด้วยตัวเองเลยจ้ะ
โพสต์เองถ่ายเองตั้งกล้องเองแล้วก็ลงเองไม่ใช่
นะ เออ คือเป็นมืออาชีพอยู่แล้วอ่ะเออ
คือไม่ได้ทำเองตลอดขนาดนั้นนะ
ค่ะ
แต่สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของของกระเป๋าเนี่ยก็ไปจับจองกันได้นะคะผ่านระบบออนไลน์ไปก่อนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะว่ามันผ่าน
อืม
Instagram หรือว่าผ่านอะไรยังไง
แต่ก็เห็นอัพกันเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะเป็นกระเป๋าพวกเครื่องสำอางแล้วก็ยังชื่นชอบคุณชมพู่ด้วยเนี่ยก็แนะนำนะคะแบรนด์กระเป๋าเครื่องสำอางน้องใหม่มินเกิล
อืม ค่ะ
ฝากไว้ด้วยเนาะ
เนาะ วันนี้ก็ได้สาระดีๆไปเยอะแยะมากมายเลยแต่ก็น่าเสียดายค่ะ
ค่ะ
เวลาก็หมดลงแล้ว แต่ก่อนจะจากกันไปค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะ นั่นก็คือ B1 นั่นเองที่ช่วยคุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะ
ใครมีปัญหาเกี่ยวกับภายในก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ B1 นั่นเองช่วยได้ทุกเรื่องตกขาวปวดท้องประจำเดือน
B1 เลย ติดต่อ อยากสอบถามได้ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนะคะที่ขึ้นนี้เลยเนาะค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
INTV และ TVD ค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ